Yaris ใหม่ หมื่นเก้าพัน บ้าไปแล้วครับคุณผู้ชม หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะครับ ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด คันนี้ฝากไปถึงพี่ที่โคราชโดยเฉพาะเลยนะฮะ มาแกะโครงสร้างให้ดูเลย เหลือแค่สปาเบาะอย่างเดียวนะครับ ภายนอกไม่ได้ทำอะไรเลย ขัดเคลือบสีก็หล่อแล้วนะฮะ เพราะว่าไม่แค่ หมื่นเก้าพัน เหลือเบาะนะครับ สปาอยู่เดี๋ยวเสร็จแล้วมาใส่ให้ แล้วก็พร้อมส่งมอบนะครับ คลิปนี้มาถ่ายให้ฝากไปถึงพี่ที่โคราชนะครับ อ่ะ มาเดี๋ยวใครสนใจนะครับ สเปคนี้ผมมี สอง คัน ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะฮะ มี สอง คันอีกคันหนึ่งไมล์สามหมื่นสเปคเดียวกันเลย ใครอยากได้อยากโดนนะครับ อยากรู้รายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไง มาดูในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ วีออสมือสองนะครับ ผมเต้เพชรยนต์นะฮะ และก็วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium สีเทาดำนะครับ ต้องบอกเลยว่าหล่อมากและไมล์แค่ หมื่นเก้าพัน คันนี้ พี่ๆฟังไม่ผิดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเอง ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะฮะ คลิปนี้ฝากไปถึงพี่ๆโคราชด้วยนะครับ ฝากไปถึงพี่โคราชนิดนึงนะฮะ ผมมารีวิวให้ดูแล้วนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย นะฮะ อ่ะไปดูผิวพรรณ body ก่อนนะครับ วันนี้น่าจะปรับสภาพเสร็จนะครับ วันนี้น่าจะปรับสภาพเสร็จ น่าจะพร้อมปล่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เหลือแค่ตัวเบาะนะ ผมเอาไปสปาให้อยู่นะครับ เหลือแค่ตัวเบาะอย่างเดียว ในส่วนของ body เนี่ยตอนนี้พร้อมมากนะฮะ พร้อมมาก แล้วก็ตัวป้ายทะเบียนที่เป็นนครนายกนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมีการจดใหม่นะครับพี่ๆนะฮะ เดี๋ยวมีการแจ้งย้ายเป็นกรุงเทพมหานครนะครับ ก็แจ้งไว้ให้ทราบนะครับผมอ่ะสำหรับ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรพิเศษอะไรยังไงกันบ้างนะครับ น่าใช้แค่ไหนนะฮะ ก็ฟังก์ชันเรียกได้ว่าให้มาเนี่ยครบมากนะครับ ครบมาก มาดูไฟหน้ากันก่อนเลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยได้มาเป็นแบบ Full แอล อี ดี เรียบร้อย ไฟ Daytime Running Light มีมาให้สวยๆ เป็นแบบ Light Guiding นะครับ ไฟเลี้ยวเป็นแบบหลอดฮาโลเจน ด้านล่าง สปอตไลท์ แอล อี ดี นะครับ กระจังหน้าดีไซน์มามีความเป็น Lexus อยู่พอสมควรนะฮะ แล้วก็ body เนี่ยบอกเลยว่าสีฉ่ำมาก สีสวยมาก เพราะว่ารถวิ่งมาแค่ หมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีดำนะครับ Piano Black ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาให้แล้ว สวยมากสีนี้ผมบอกเลย ผมมี สอง คันนะสำหรับใครที่สนใจสเปคนี้นะครับ อีกคันหนึ่งจะเลขมาอยู่ที่ สามหมื่น โลนะฮะ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ ทักโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้วตรงนี้นะครับ แอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันอ่ะล้อสีดำปัดหน้าเงานะครับ ยางรัดมาตั้งแต่ป้ายแดงยังพร้อมใช้อยู่นะฮะ เพราะว่ารถวิ่งไปแค่ หมื่นเก้าพัน นะครับผม ยางดันลอปนะ ดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยสวยๆ ดูให้พี่ๆดูนะครับ ในส่วนของสปริงโช้คโคตรใหม่ ใหม่มาก โครงสร้างข้างในเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย ก้มลงไปเนี่ยผมนึกว่ารถป้ายแดงนะครับ แล้วก็ประหยัดจากป้ายแดงไปถึงเท่าไหร่ดีอะเกือบเกือบสองแสนแล้วกันนะฮะ ประหยัดไปเยอะเลย กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ มีโลโก้ toyota อยู่แบบนี้นะฮะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดตรงนี้ขออภัยด้วยกล้องไม่โฟกัสนะฮะ มาดูหลังคากันหน่อยนะครับ ในส่วนของคลื่นที่เป็น aerodynamic นะฮะ สวยอยู่ครบ แล้วก็รอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีนะครับ ด้านหลังเสาอากาศได้มาเป็นแบบ shark fin เรียบร้อยแล้วนะครับ กันศาสตร์มีมาให้ครบเลย ประตูสี่บานแบบนี้นะครับ จากศูนย์เลยแท้เดิมเลยนะครับอ่ะมาดูด้านในกันนิดนึงดีกว่า แอบให้เห็นนะครับ ภายในเนี่ยจะได้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ แต่ว่าเบาะเนี่ยถอดไปสปาอยู่นะ เดี๋ยววันนี้เสร็จก็จะมาใส่ให้รถพร้อมปล่อยเลยนะครับ มาไล่ดูโครงสร้างกันก่อนก่อนจะไปดูภายใน โครงสร้างตรงนี้หัวน็อต สวยๆ ใสๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่ารถจะมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมานะครับ ผมบอกเลยเดี๋ยวผมไล่โครงสร้างให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็รถเนี่ยวิ่งมาแค่ หมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองน้อยมากนะครับ น้อยมากมาดูโครงสร้างนะครับ อ่ะรอยสปอตชัดสวยแบบนี้นะครับ ในส่วนของฝั่งด้านหน้า แล้วก็ฝั่งเสาบีมาดูเลยนะครับ หัวน็อตประตู ไม่มีถอดนะแบบนี้นะครับ ไม่มีถอดคันนี้ต้องบอกเลยว่างานสีเนี่ยไม่ได้มีการทำมาเลย อ่ะแผ่นเพจอยู่ครบแบบนี้นะครับ เลขตัวถังตรงกับหน้าเล่มแน่นอน รถนะครับผลิตปีตุลานะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้นะครับ จด สองพันยี่สิบเอ็ด มาดูโครงสร้างด้านหลังอีกนิดนึงดีกว่านะครับ แผงประตูนะครับ ภาพรวมก็จะค่อนข้างคุมโทนเลยกับภายในนะครับ จะเป็นสีดำเป็นหลัก แล้วก็ตรงมือเปิดประตูนะครับ จะมีการตกแต่งมาเป็นสีดำเป็น no black แบบนี้ มือเปิดประตูก็เป็นแบบเมทัลลิกโครเมียมนะครับ อ่ะมาไล่ดูโครงสร้างด้านหลังกันด้วย ปึ๊บ สปอตชัด สปอตสวยแบบนี้นะครับ สบายใจได้ อ่ารถสวยรถเดิมนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำตีลังกามาแน่นอน และที่สำคัญนะครับพลาดไม่ได้เลยที่จะต้องดูนะครับ ในส่วนของจุดนี้นะ อ่ะผมให้พี่ดูนะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้ เป็นรอยคีบของ robot นะครับ ในการคีบตัวถังไปจุ่มในบ่อสีนะครับ ตรงนี้จะไม่ติดสีนะพี่ๆดูนะ ตัวถังเป็นสีเทาดำใช่ไหมฮะ ตรงนี้จะไม่ติดสีนะครับ เพราะว่าเป็นรอยที่ robot นะครับคีบตัวถังไปจุ่มในบ่อสีนะครับ อันนี้เป็น process ของโรงงาน toyota เขานะครับ รถเดิมหน่วยงานจะต้องไม่ติดสีตรงนี้นะครับ อ่ะเมื่อสักครู่นี้แจ้งไปว่าดิสเบรกสี่ล้อขออภัยด้วยนะครับ ไปติด วีออสมานะฮะ คันนี้เบรกหน้าเป็นดิสเบรก เบรกหลังจะมาเป็น drum นะครับ เบรกหลังมาเป็น drum ให้ดูโครงสร้างข้างในหน่อย โคตรใหม่นะฮะ ใหม่มากคันนี้ใครได้ไปรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับ ถูกใจแน่นอนยิ่งซื้อสดด้วยแล้วก็นะฮะ ประหยัดเงินในกระเป๋าไปเกือบ สองแสน เลยนะครับ รถโคตรใหม่โคตรสวย มาดูบั้นท้ายกันหน่อยนะครับ เริ่มจากด้านล่างก่อนเลยนะครับ มีดีไซน์มาเป็นเขาเรียกว่าเป็นกันชนแล้วก็เป็น diffuser แบบนี้นะครับ สวยๆอ่ะสวยๆเลย ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับ เป็นเส้น แอล อี ดี นวลๆ ด้านท้ายตรงนี้จะเป็นสีดำเป็น No Black นะครับ ตัดกับตัวรถสีเทาสวยมาก อ่าตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ ด้านบนเขาติดมาให้แบบนี้นะครับ แท้เดิมจากโรงงาน มาดูข้างในกันหน่อย กล้องบันทึกแท้เดิมโรงงานมีติดมาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาไล่ดูโครงสร้างกันหน่อย สวยมากใหม่มากนะครับ พี่ๆไปดูกับไปดูป้ายแดงได้เลยนะ ผมว่าป้ายแดงก็สภาพไม่ต่างจากตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้อีกรอบนึง รับรองคันนี้ สวยปิ๊งนะครับ เรียกได้ว่าสวยจัด ไฟท้ายแท้เดิมนะครับ จากโรงงานไทยโคอิโตะไม่มีเปลี่ยนนะ ไฟท้ายนะครับ ทั้งสองข้างเลยซ้ายขวาแล้วก็หัวน็อตต่างๆ ไล่เรียงมาไม่มีแกะเลยกันชนท้ายก็ไม่มีแกะนะครับ สวยมากอ่ะช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ค่อนข้างใหญ่เลย ถ้าไม่เพียงพอก็สามารถพับเบาะได้นะครับ ปรับฟังก์ชันการใช้งานได้ตามสไตล์รถแฮชแบ็กนะครับ ไฟส่องสว่างสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังมีมาให้หนึ่งดวงนะครับอ่ะภาพรวมด้านท้ายประมาณนี้นะครับ สีสันตัวรถ body สวยมากนะครับ สวยมาก มาดูด้านในกันหน่อยดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยวตรงนี้แกะให้ดูอีกนิดนึง ตรงนี้ต้องดูสองข้างนะ รอยคีบ robot เห็นไหมฮะ ว่าตรงนี้จะไม่ติดสีนะครับ เหมือนกันเลยทั้งสองข้างนะครับ พี่ๆไปดูรถที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมไปดูตรงนี้สำคัญมากนะฮะ รถเกรด A จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ใครสนใจผมมีสเปคนี้ สอง คันนะครับ อีกคันหนึ่งไมล์สามหมื่นโทรมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้คันนี้นะครับ ส่งไปให้พี่ๆที่โคราชดูนะ ผมถ่ายตั้งใจมาถ่ายให้พี่ที่โคราชโดยเฉพาะเลย ที่พักแขนนะครับ ตรงนี้จะบุนุ่มมากนะครับ แล้วก็เดินด้ายสีน้ำเงินนะฮะ ตรงมือเปิดประตูจะเป็นสีดำเป็น no black แบบนี้ ตรงนี้ขออภัยในความไม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เบาะคนขับมาใส่ให้พร้อมส่งมอบนะครับอ่าเหลือแค่สปาอย่างเดียวนะครับ สปาเบาะอย่างเดียวอ่ะมาดูด้านในกันหน่อยมีอะไรกันบ้าง เบาะหนังนะครับ สีดำแล้วก็เดินด้ายมาเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เบาะเนี่ยจะมีรูระบายด้วยนะครับ เวลานั่งเนี่ยอาจจะได้ไม่ร้อนหลังนะครับ ก็ถือว่าดีไซน์มาค่อนข้างดีเลยนะฮะฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังมีมาให้แล้วนะครับสำหรับ หนึ่งจุดสอง Sport Premium ตรงนี้เสียบ ยู เอส บี ได้ สอง ตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ แล้วก็เพดานเนี่ยจะตกแต่งมาเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ค่อนข้างคุมโทนเลย มาดูด้านหน้ากันหน่อยมีอะไรให้ใช้งานกันบ้างนะครับ เริ่มจากแผงประตูก่อนเลยเนาะ ประตูนะครับอึ๊บเดี๋ยวขอเบาเสียงวิทยุแป๊บนึงนะ <laughs> อ่ะ ตรงนี้นะครับ กระจกไฟฟ้า สี่ บาน ออโต้คนขับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะฮะ ตรงนี้เยอะมากเลยนะครับ เยอะมากเลย อ่า traction control มีมาให้นะครับ A off มีมาให้ มีแจ้งเตือนการรถออกนอกเลนให้ด้วย แล้วก็มีแจ้งเตือนก่อนการชนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ตัวเซ็นเซอร์จะอยู่ที่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวพาไปดู Engine Start Stop มีมาให้กุญแจเป็น keyless นะครับ ไฟหน้าได้มาเป็นแบบออโต้เรียบร้อยนะครับ ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบออโต้ อ่ะ เรือนไมล์นะครับ สวยงามมีจอ เอ็ม ไอ ดี มาให้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โล พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะครับ ด้านขวามือตรงนี้สามารถควบคุมจอ เอ็ม ไอ ดี ได้ อ่าผมเลื่อนให้ดูแบบนี้นะครับอ่ะก็ไว้ปรับตั้งค่าต่างๆ ดูอัตราค่าเฉลี่ยการเปลืองเชื้อเพลิงอะไรต่างๆ ผ่านตรงนี้ได้เลยตั้งทิปก็ได้นะครับ ในส่วนของด้านซ้ายรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ หรือว่าเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุตรงนี้ได้เลย เพราะว่าตัวหน้าจอเนี่ยรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยนะครับ หน้าจอแท้เดิมโรงงานแบบนี้นะฮะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็มีกล้องหลังมาให้ ถัดลงมาด้านล่าง Air Auto นะครับ Air Auto เกียร์เป็นสีดำ Piano Black นะครับ เกียร์เป็นแบบขั้นบันได เบาะยังใหม่อยู่เลยนะครับ ปีกเนี่ยผมรับประกันให้ไม่มีล้มนะครับ ไม่มีปีกไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ตัวปีกเบาะยังแน่น ๆ อยู่เลย แล้วก็ที่พักแขนมีมาให้แบบนี้ นะครับอ่ะภาพรวมด้านหน้าประมาณนี้ด้านบนนะครับ กระจก มองหลังตัวนี้ตัดแสงอัตโนมัติแล้ว กล้องบันทึกด้านหน้ามีมาให้โอ้โหฟังก์ชันให้มา ครบมากๆนะครับ ครบมากๆ อะไรที่ควรจะมีนะครับ ในปัจจุบันคันนี้เรียกได้ว่ามีมาให้หมดแล้วนะครับ มีมาให้หมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน รถวิ่ง หมื่นเก้าพัน สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวพาไปดู มาเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกนะครับ มีแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ เซ็นเซอร์จะอยู่ในนี้นะพี่ๆ เซ็นเซอร์อยู่ในนี้นะครับ แจ้งเตือนก่อนการชนนะฮะ เวลาเราเข้าไปใกล้ๆรถนะฮะ เหมือนว่าจะมีการชนจะมีการแจ้งเตือนก่อนนะครับเผื่อเผลอหลับอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ให้มาก็ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับรถเล็ก ๆ แบบนี้นะฮะมีไม่กี่รุ่นนะพี่ๆที่จะได้ฟังก์ชันแบบนี้มานะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดฝาเครื่องนิดนึงนะครับ มาดูห้องเครื่องกันหน่อยเดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะครับ มาดูโครงสร้างกันหน่อยว่าใหม่แค่ไหน หัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ซอกด้านใน นะครับอ่ะ ไล่เรียงกันเลยนะครับ ดูฝากระโปรงเลยผมรับประกันให้ฝาแท้ฝาเดิมไม่เคยแกะ รูกลมๆแบบนี้คมทุกเม็ดสติกเกอร์ข้อควรระวังยังอยู่ให้เห็น แล้วก็ซิลิโคนนะครับ นิ่มจิกเข้า ฝาหน้าฝาแท้ฝาเดิมมีปั๊ม toyota อยู่ด้วยตรงนี้ อ่า มีปั๊ม toyota อยู่ด้วยนะครับ หัวน็อต เบ้าโช้คสติกเกอร์มอกนะฮะ สวยๆเลย แก้มไม่มีแกะนะครับ แล้วก็ไฟหน้าแท้เดิม ตัวกิ๊บล็อกไม่มีแตกไม่มีหัก แล้วก็คานด้านขวา สวยๆนะครับ ไม่มีบิดไม่เคยแกะ คานทั้งสองข้างเลยนะครับสำหรับด้านหน้ารูกลมๆแบบนี้ นะฮะรถไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับ ในเรื่องของงานสีเนี่ยบอกเลยว่าเดิมทั้งหมด เดิมทั้งคันนะฮะมีแค่ขัดเคลือบสีให้แล้วก็ถอดเบาะไปสปาเพื่อความสะอาดสวยงามแค่นั้นเองนะครับ ใครมองหาอยู่ผมฝากไว้ด้วยผมมีอีกคันหนึ่งสำหรับสเปคนี้นะครับไมล์สามหมื่นอีกคันหนึ่งแต่ว่าคันนี้ไมล์หมื่นเก้านะฮะฝากไปถึงพี่ที่โคราชด้วยนะครับ วันนี้ก็พามารับชมประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เบาะเสร็จเรียบร้อยมาใส่ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกด subscribe ไว้ด้วยใครสนใจรถ ที่เป็น Eco Car นะครับ Vios Yaris หรือไม่ว่าเป็น เอ ที โทรมาได้เลยที่เบอร์ตรงนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ